ครับผมเด็กชายภูริ Martliam ม.2/1 ที่11ครับ วันนี้จะมาปั่นน้ำข้าวโอ๊ตสตรอเบอรี่ครับ สิ่งที่ต้องเตรียมมี นม2กล่องครับ แล้วก็ โยเกิร์ตสตรอเบอรี่ข้าวโอ๊ตแล้วก็กล้วยครับ ไปทำกันเลยครับ ใส่มีนม250 ml ครับ 2กล่อง แล้วก็โยเกิร์ต135กรัมครับ 1แก้วครับ แล้วก็ ข้าวโอ๊ต2ช้อนครับ แล้วก็ใส่กล้วยหอมอีก1ลูกนะครับ อันนี้จะใส่แบบหั่นหรือว่าใส่เต็มลูกก็ได้นะครับ ก็เท่านี้ก็พร้อมปั่นแล้วครับ นี่ก็ปั่นเสร็จแล้วนะครับ ก็พร้อมใส่แก้วนะครับ อันนี้จะใส่น้ำแข็งก่อนหรือว่าใส่กินอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ ตามใจชอบเลย พอเทเสร็จแล้วก็จะเอาตกแต่งถ้วยนิดหน่อยนะครับ ใส่กล้วยลงไปเลย นี่แล้วแต่ความชอบเลยนะครับว่าใส่เท่าไหร่อะ เสร็จแล้วครับ พร้อมรับประทานแล้วครับ